เมื่อหลายวันก่อนผมได้ดู DLC ใหม่ของ Elden Ring มา จนผมได้เจอสิ่งหนึ่ง ซิมหมายเลข1ซิมหมายเลข2และซิมคนที่ 3 เราสามารถเต้นกับเธอได้บนดอกกุหลาบสีน้ำเงิน นี่สินะ ความรัก
ไม่ใช่โว้ย
และใน DLC ใหม่นี้ได้ยกขยอง monster ใหม่ๆ ให้เราได้ลิ้มลอง แต่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ ทุย แถมยังไม่พอ DLC นี้ได้ทำการ collab กับ The Lion King โดยการนำซิมบ้าเข้ามา มึงมั่วอีกแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่ผมถูกใจใน DLC นี้นั่นก็คือ เห็นไหมครับ มันคือส้นตีน แต่เหนืออื่นสิ่งใดคือบอสประจำ DLC นี้แมสเนอร์ จอมเสียบ
Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so
เห็นหน้าแบบนี้คงไม่ต้องถามแล้วว่าเสียบอะไร เสียบมึงนี่แหละ คุณสามารถ present เอ้ย present เชี่ยอะไร ไอ้สลัด คุณสามารถ pre-order แล้วตอนนี้ถ้าคุณมีเงิน แล้วเจอกันในวันที่ 21 มิถุนายน